วันนี้นะคะเราก็จะมา จัดทรงดอกรักนะคะ ที่เราถักไว้แล้วนะคะ แล้วก็กำจัดขนนะคะ ใช้การลนนะคะกำจัดขนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดทรงกันด้วยเครื่องหนีบนะคะ ใช้ความร้อนอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องหนีบผมนี่แหละค่ะ นี่นะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่นิดๆนะคะ หรือว่าใครจะไม่หนีบก็ได้นะคะ แต่ตรงตุ่มเขานะคะ ตุ่มด้านล่างไม่ต้องไปหนีบนะคะ ให้เขาอยู่แบบฟูๆนะคะ นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เบาๆนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ ใช้นิ้วนี่แหละค่ะของเรานะคะ ในการจัด ใครมีเล็บก็ใช้เล็บนะคะ ใช้เล็บในการจัดนะคะ จัดทรง ใครไม่มีเล็บนะคะ อย่างพี่แหม่มก็นี่ค่ะ ใช้แหนบนะคะ ใช้แหนบตัวนี้นะคะ ในการหนีบ จัดทรงด้านบนนะคะ ตอนที่เขาร้อนๆอยู่ เมื่อกี้ตอนที่เป่านะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ตอนที่เป่าเราก็จัดไปแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ทรงเป็นดอกรักที่อยู่ทรงแล้วนะคะ ทำไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ วางไว้นะคะ ก็ ใช้เครื่องช่วยนิดนึงนะคะ ตรงตุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปหนีบนะคะ เราสามารถดึงเนี่ยนะคะ ให้ ให้ ให้โผล่เป็นชิ้นเดียว แล้วก็ เราก็เอาที่หนีบผมนี่แหละ หนีบนิดนึงนะคะ ใช้ความร้อน แล้วก็เอามือบีบ จะได้อยู่ทรงนะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียว อย่าหนีบนานนะคะ สวัสดีค่ะน้องเบน สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิลาสสิงหนาถ <laughs> ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ ดูแล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะ ใช้เครื่องหนีบหนีบกลีบ เครื่องหนีบผมนะคะ นี่ แล้วก็สำหรับ ใครที่มีเล็บก็ใช้เล็บจัดนะคะ ใครไม่มีก็ ใช้แหนบจัดนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มาส่งให้กันนะคะ ช่วงที่กำลังร้อนนะคะ ก็ นี่อ่ะ สวัสดีค่ะพี่หมายใจจริงนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ดอกรักนะคะ ดอกรักถัก ก็เอามาจัดทรงนะคะ มาหนีบจัดทรง ผ่านมากี่ขั้นตอนแล้วเนี่ย จากขั้นตอนการถักนะคะ จากขั้นตอนการถักที่ผ่านมานะคะ ก็มา มาเขาเรียกอะไรนะ กำจัดขนนะคะ กำจัดขนไหม ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาหนีบจัดทรงนะคะ ใช้ความร้อนหนีบนิดเดียวนะคะ อย่า อย่าหนีบเยอะนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแบน <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่วิลาส ขอบคุณค่ะ พี่ไม้ นี่นะคะ ไม่ต้องหนีบเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาแบนนะคะ เอาแค่ความร้อนแล้วเราก็มาจัดทรง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เราก็จะไปเคลือบกัน ใครที่ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ บางคนเขาไม่ชอบหนีบนะคะ เขาก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ ไปเคลือบนะคะ แต่ถ้าเราไม่ ไม่เคลือบเขานะคะ เขาก็จะไม่อยู่ทรงนะคะ สำหรับงานถักที่เรา ที่เราจะเอาไปทำมาลัยเนี่ย เขาก็จะไม่อยู่ทรง <laughs> พวงกุญแจทวงจังเลย อยู่นะคะ ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยไปส่งให้นะคะ บอกแล้วงานแฮนด์เมดนะคะ ขายปีละชิ้นพอนะคะ ปีที่แล้วยังขายไม่ได้เลย มีเวลานิดหน่อยนะคะ ก็ขึ้นมานะ สร้างความรู้ให้เพื่อนๆนิดนึง <laughs> เก็บไว้ดูเองด้วยค่ะนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้ดูเองด้วย เพราะว่าบางครั้งงานถักเนี่ยเราก็จำไม่ได้นะคะ ทำอะไรไปบ้าง ไอ้ที่สำคัญจะกลับมาทำใหม่อะสิ พี่พรพระสวัสดีค่ะ จะกลับมาทำใหม่ทำไม่ถูกนะคะ <laughs> ตอนนี้พี่แหม่มก็เริ่มจดๆใส่สมุดไว้บ้างนะคะ เพราะว่าบางชิ้นดอกไม้บางชิ้นเนี่ยถักไปแล้วเอ้า เรายังต้องการเพิ่มอย่างเงี้ย จะกลับมาถักใหม่เนี่ย ถ้าคนละแพทเทิร์นกันมันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ มาเล่นของร้อนค่ะเนี่ย ที่หนีบผมนะคะ พี่พรพระรู้จักดีอันนี้ <laughs> นะคะ สำหรับช่างนะคะ ช่างตัดผม คุ้นเคยดีนะคะ พอหนีบให้เขาร้อนจัดทรงนิดนึงก็เอาแหนบมานะคะ เอาแหนบมาจัดทรงนะคะ บางคนที่เขามีเล็บเขาก็ใช้เล็บนะคะ นี่หนีบหนีบหนีบนะคะ เพราะเป็นดอกรักนะคะ ก็เตรียมไปทำอะไรนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ กว่าจะไปอยู่ที่พวงมาลัยก็ยังอีกนะคะ ยังอีก เขาเรียกอะไร ยังขั้นตอนเคลือบอีกนะคะ ยังขั้นตอนเคลือบอีกนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการขั้นตอนที่ กำจัดขนนะคะ เมื่อกี้ที่ไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ <laughs> แล้วรีบกดแชร์นะคะ ก่อนที่จะลง <laughs> นี่ค่ะ ใช้ใช้ที่หนีบหนีบนะคะ ตรงตุ่มข้างบนนี้ไม่ต้องหนีบนะคะ เว้นไว้ เดี๋ยวเขาจะแบนนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ มิตรภาพนะคะ ความสำเร็จไร้พรมแดนรอบโลกนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับงานฝีมือนะคะ ชิ้นเดียวในโลกนะคะ ชิ้นนี้ก็จะทำให้แม่นะคะ จะเสร็จหรือเปล่า <laughs> ลุ้นให้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อินทนิน ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจนะคะ นี่ เป็นดอกรักนะคะ ก็ไลฟ์นี้นะคะ ก็สักสิบห้านาทีนะคะ พี่แหม่มก็จะหนีบให้ดูประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์ใหม่ก็เป็นการ เป็นการเคลือบแล้วนะคะ เป็นการเคลือบ เคลือบแล้ว พอเคลือบเสร็จก็เตรียมไปร้อยนะคะ เป็น อุบะนะคะ <laughs> ชอบนะคะ พี่อินทนินชอบทำนะคะ งานฝีมือต้องคนใจรักเนาะ สวัสดีค่ะพี่วัด อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ พี่วัดไปทำอาหารอยู่ตรงไหน <laughs> น่าทานนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่วัด ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังนั่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ก็มีเวลานิดหน่อยนะคะ จากงานประจำ นี่นะคะ ก็มาหนีบดอกรักนะคะ ดอกรักโครเชต์นะคะ งานชิ้นนี้ก็จะทำอะไรนะคะ จะทำเป็นมาลัยให้แม่นะคะ อีกหลายเดือนนะคะ แฮอยู่ออสเตรเลียอีกแล้วนะ อิจฉาจังเลย อิจฉาจังเลยพี่วัด เดี๋ยวพอวีซ่าใกล้หมดก็กลับมาใช่ไหม แล้วก็ไปใหม่ <laughs> อันนี้ก็เป็น งานฝีมือนะคะ พี่แหม่มก็ไม่ได้ร่ำเรียนนะคะ ก็ทำด้วยใจรักนี่แหละค่ะ นะ ทำด้วยใจรักแล้วก็ฝึกอ่านแพทเทิร์นนะคะ ฝึกอ่านผิดอ่านถูกนะคะ ทำผิดทำถูกจน จนทำถูกนะคะ <laughs> ผิดบ้างถูกบ้างจนทำถูกนะคะ แล้วก็ ฝึกอ่านแพทเทิร์นไป แล้วก็เพราะงานที่ชอบนะคะ ก็ เป็นงานฝีมือเฉพาะทางนะ เหมือนช่างตัดผมนะ พี่พรพระนะ ต้องเป็นคนที่ชอบนะ ถึงจะ ถึงจะตัดได้นะคะ สักสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์นะคะ คง คงได้ดูอีกหลายไลค์นะคะ เพราะว่า กว่าจะครบร้อยดอก ดอกรัก <laughs> ต้องใช้รอยดอกรักเป็นร้อยดอกนะคะ พวงนี้ แต่พี่แหม่มก็ถักไปได้ประมาณ สี่สิบนะคะ ประมาณ ประมาณสี่สิบดอกได้ละ พี่วิราชก็ชอบร้องเพลงนะคะ บอกแล้วว่าให้พี่วิราชเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ เป็น อะไรนะ เฝ้าไมค์วัยเกษียณ <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆก็น่ารักนะคะ เพื่อนๆทำอะไรกันก็จะมาส่งกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนี่แหละนะ มิตรภาพนะคะ ไม่มีเล็บก็ใช้ครีมนะคะ ใช้ครีมหนีบนะคะ บางคนเขาก็ไม่หนีบนะคะ เขาก็ชอบแบบ เป่าๆนะคะ กำจัดขนแล้วก็ เอา อ่า เอาไปเคลือบแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่พี่แหม่มขอหนีบให้ ให้อยู่ทรงสักนิดนะคะ ให้แบบว่า <laughs> พี่ช่างมาอีกรอบนะคะ ขอบคุณพี่ช่างมากค่ะ ก็วิ่งไปวิ่งมากันนะคะ ระวังนะคะ วิ่งชนกัน นี่นะคะ หนีบนะคะ ตุ่มตรงตุ่มดอกรักตรงหัวตรงนี้ไม่ต้องหนีบนะคะ หนีบแค่ข้างๆเขานิดหน่อยนะคะ พี่วิราชร้องเพลงเพราะนะ <laughs> โอ้โห นั่งยิ้มปริ่มเลยละสิ หนีบเบาๆนะคะ หนีบเบาๆ แล้วก็เอามาจัดนะคะ พี่ช่างก็ร้องเพลงเพราะนะคะ เสียงนุ่มนวลนะคะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่น <laughs> ร้องเพลงแบบแนวอบอุ่นอบอุ่นนะคะ พี่ช่าง นี่ส่วนมากจะเป็นนักฟังนักร้องกันทั้งนั้นนะคะ กี่นาทีแล้วล่ะ <laughs> โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ อีกสองนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์ต่อไปเราก็จะไปเคลือบกันนะคะ ไลฟ์ต่อไปเราก็จะไปเคลือบกันนะคะ ก็ไม่ค่อยจะได้ขึ้นนะคะ วันนี้ก็สักสามไลฟ์พอนะคะ <laughs> พี่แหม่มร้องเพลงเพราะนะคะ <laughs> บ้านไหนอย่าอย่าเผลอให้พี่แหม่มขึ้นเวทีนะ นี่แหละ เดี๋ยวจบไลฟ์หน้านี่แหละ ไปหาเวที <laughs> นี่นะคะ หนีบแบบนี้นะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ ก็ยังมาเล่นของร้อนกันนะคะ ไลฟ์นี้สักสิบห้านาทีนะคะ เพื่อนๆที่มาดูก็หนีบกันเป็นอยู่แล้วนะคะ ดูสิบห้านาทีนี้หนีบเป็นแน่นอน <laughs> ก็เป็นความรู้นะคะ สำหรับบ้านพี่แหม่มนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปก็จะมาเคลือบ มาเคลือบนะคะ เคลือบให้แข็งนะคะ ไม่ใช่เคลือบสีนะคะ มาเคลือบดอกไม้ให้แข็ง พี่แหม่มก็จะไปเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะคะ น้ำยาเคลือบนะคะ อันนี้ก็แยกไว้นะคะ อันไหนกำจัดขนแล้วนะคะ อันไหนเพิ่งถักเสร็จนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ก็เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันนะ ขอบคุณมากค่ะ